Okay. Uh, it's going to show more now because of the bowl. Mm -hmm. But it's 227 grams. 270 grams. 2, 227. 227. 227. Yeah. 227 yeah. grams. Then yeah. we get uh. these. Start putting these in okay. there. Mm -hmm. You can Sweet use back, right It may take four. I don't know. Four. <laughs> Whatever we do, we use all the coffee up there. Okay. And try not to make a mess. Mm. สเต็ปยืนมัดจริงจริงด้วยนะทำไปเรื่อยประมาณสาถุงเราทำครั้งเดย It's like a big tea bag but it's coffee bag อ่า coffee bag นะคะ not e a bag นะคะ It's like a tea bag อ่ต้องซื้อแบบ tea bag โดยตรงมันจะมากับโวดนี้รูโขวรูมดูขวดรูโขวรูนะคะอันนี้ก็ต้องซื้อมาไว้แต่งหนะคะที่เวลาเขาจัดเสิร์ฟเรานะคนที่ชอบทานอ่ะ กาแฟเย็นนะคะ coffee i c o f f e e ู o o l for people love to drink i c o f f e e high caffeine and smooth low f a not bitter then you tighten up and then you tie around i go around this not it wants to leak out มัดดีๆนะคะไม่ให้มันไม่ให้มันรั่วให้มันซึมนะคะแล้วแพ็คกิ้งไว้แล้วมัดอย่างดีแล้วนะคะเพื่อนๆ มัดมาเอิ่มัดอย่างดีแล้วมัดให้ดีๆนะคะจะเป็นเหมือนเรานะคะถ้ามันจะเป็นนั่นน้องแต่ต้องหยุดก่อนนะคะของอันนั้นน่ะลูกเนี่ย Still wants to leak out sometimes คำถาม If leak you can อ่ Filter filter before you drinkYou have to yes you have a k s r i n k l o o k like you said อ่ะ c u s t o m e r you filter อ่ะ Filter fullAgain yes gonna coffee อันเลย่อาจจด้กันอืมอันนี้ใ m ่มอ่าอันนี้สมอนแ o งมาแดยู่คุสมออ่ะคอต้อแนะคะเอาให้เต็มเลยนี่ตอนเช้าก็ไม่ต้องทานกาแฟเย็นก็ไม่ต้องรีบมาทานะคะ l ล t t เ e ม 2ทเวนตี้เทเวนตี้เทเวนตี้เทเวเทตโเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากาดื่มกันค่ะจะเกินหนึ่งนาทีแลวจ้ะทาวมัดฟลล์อัเลยโอเคน้ำกองอย่างนี้ฮาวแมกนิชามบิลเลตเต็มทเวลถูเทเวนตี้โฟยิ่ถ้าเรายิ่งมากเกินไปน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะคะเทเวทีโแล้ว 啊、mm，没事。